มาออกแล้ว ขณะนี้ มะลิเป็นตัวนำรู้ตุนยูเป็นตัวที่สองทรัพย์นรินทร์ที่สามขวัญถุงที่สี่เอ็น วาย โรสที่ห้าต่อไปเป็นฮอสไมฮาร์ท เพชรสมใจ และน้องต่อย ที่โค้งไปสามทรัพย์นรินทร์เป็นตัวนำมะลิเป็นตัวที่สอง ขวัญถุงที่สามรู้ตันยูที่สี่ ฮอสไมฮาร์ทที่ห้าต่อไปเป็น เอ็น วาย โรส บียอนคอมแพร์ และเพชรสมใจ โค้งไปสิบออกทางตรง บียอนคอมแพร์เริ่มแรงตรงกลางให้เป็นตัวนำแล้ว นี่บียอนคอมแพร์เป็นตัวนำขวัญถุงเป็นตัวที่สอง นี่บียอนคอมแพร์เป็นตัวนำขวัญถุงที่สอง ฮอตไมฮาร์ทที่สาม นี่บียอนคอมแพร์เป็นตัวนำขวัญถุงที่สองฮอตไมฮาร์ทที่สาม